ครับสวัสดีครับโบ๊ะ สกลสายบรรทุกครับผม เมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วผม จะเข้าไปยกตู้แล้วไปยื่นเอกสารให้ออฟฟิศ ต้นสังกัดแล้ว เขาบอกเดี๋ยวเขาฝากเอกสารให้ ทางรถมาเลด้วยยกตู้ต่อไปเลย ประมาณนี้ ก็จะได้ถอยรถ เราก็จะได้ถอยรถ มีที่กลับรถเนี่ยพอได้ถอยหน่อยนึงหน้าออฟฟิศ ถอยรถก่อนพี่น้อง แคบเหมือนกัน รถมาเลไม่กลัวรถไทยเลยรถเก๋ง เราถอยก็ยังมุดอยู่ ถ้าชนแล้วก็ผิดอีกเราเหมือน ไปลาวนั่นแหละ เพื่อนบอกว่าเขามา รถเก๋งเขามาชนกลางลำเลย เราเสียตังค์ให้เขาอ่ะ เขาบอกเราผิด ที่มาเลนี่แหละ ว่าพยายาม อย่าให้มีอุบัติเหตุให้มีอะไร เวลาข้ามมาบ้านเขาเนี่ย มันยาก เหมือนไปลาวเหมือนกันแหละ มีอุบัติเหตุมีเรื่องมีราวเราก็เสียตังค์อย่างเดียวแหละ ไปลาวประเทศไหนก็พอกันดูแล้ว น่าจะพอกัน ตอนนี้ออกจากออฟฟิศ แล้วก็มันจะเป็นสี่แยกเมื่อกี้เขาออกมาจากหน้าด่านเนาะเขาเลี้ยวซ้ายมันจะเป็นออฟฟิศกลับรถมาเนี่ยจะเป็นไฟแดงเก่า เลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะเป็นทางด่วนกับเจ้านั่นแหละ รถไทยเขาบ่ให้แล่นเข้าไปเด้ฝั่งซ้ายนะ หรือว่าออกจากด่านมาตรงไปเขาบ่ให้ตรงไปไปบ่ได้เขาบอก เขาจับอะบ่ให้แล่นรถบรรทุก รถไทยนะแต่รถเขาแล่นได้ บัดนี้เขาก็ไปทางพุ่นตรงไป อาจจะมีทางเลี่ยงให้อยู่ ติดไฟแดงติดไฟแดง เห็นรถต่อแถวบ่พี่น้อง รถต่อแถวนี่ ที่เขาด่านด้วยนะที่เขาด่านไป ข้ามไปไทยด้วยเนี่ย ที่เป็นรถหนักรถเบาเพราะว่ามันมีแถวเดียว นั่นแหละ แถวเดียวแล้วก็ต่อยาว โอ้ คันเร่งอีกแล้วคันเร่งอีกแล้ว เป็นแบบโบโบบาบมันยังบ่ซ่อมอยู่คันเร่งผม มีอาการบอกให้ฟังอะไรเธอดึงแล้ว ที่ว่าเป็นโบโบบาบมันเป็นกับไอ้ ข่ายสายไฟมันบ่สนิทอย่างนี้แหละ หรือว่าคันเร่งอาจจะเริ่มบอนแล้ว เพราะว่าผมเอารถมาก็2 ปี 7 เดือนแล้ว รถมือสองเนาะนี่ รถต่อแถวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ต่อแถวที่ข้ามไปบ้านเฮาเนี่ย อันนี้ยังหน่อยเด้อพี่น้องเนี่ย เพราะว่าไปอีกประมาณ400 เมตร 400-500 เมตรนี่แหละก็ฮอดด่านทหารแล้วก็ไปอีก 300-400 เมตร300 เมตรก็ฮอดด่านเลย ศุลกากรก็เจ้ามาเปิดตัวก็เจ้า อันนี้ก็จะเป็นสามแยก เข้าตรงไปบ่ได้เด้อพี่น้องมันเป็นใน ทางของหมู่บ้านเขาเจ้า มันต้องเลี้ยวซ้าย เพิ่นมีลูกศรบอกอยู่เนี่ยเลี้ยวซ้าย น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ตรงไปบ่ได้เขาหมู่บ้านเขาเจ้า เลี้ยวซ้าย ที่เขามาประมาณ 3-4 โลนี่ละ เอามายกโซ่ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วโอ้ตลาดนัดตัวเนี่ย ตลาดนัดหัวมือเนี่ย ถนนคนเดิน นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านเพิ่น ก็ประมาณนี้แหละ คล้ายๆบ้านเฮานี่แหละครับ แต่บ้านคนเพิ่นจะแบบดูเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเด้ โอ้ผมบ่ได้จับกล้องให้เบิ่งเนาะทางขวานี่เป็นแบบว่าเป็นแบบ เป็นหมู่บ้านแบบ ติดๆกันเลยอะแบบหลังคาส่งกันเลยอะแบบ ที่ว่าสลัมก็บ่แม่นคือหมู่บ้านน้อยๆแบบแต่หลังคาจ่อกันเบิดเลย หลังคาติดกันเบิด รถมาเลเพิ่นพาลูกพาเมียมาตลาดนัด คล้ายๆกับบ้านเฮานั่นแหละ แต่ว่าก็เขาสิบ่มีแบบ ที่บ่ค่อยเห็นเขาสังสรรค์นะพี่น้องแบบสังสรรค์กินเหล้า สังสรรค์ฉลองกินเหล้านี่บ่ค่อยเห็นนะสังเกตเบิ่งล่ะเพราะว่าเพิ่นแขกเนาะ เพิ่นบ่ค่อยกินเหล้าประมาณนี้แหละ ทำซ้อมเบิ่งเด้อเนี่ย แล้วผมก็เคยเฮ็ดงานอยู่มาเลประมาณปีหนึ่งตอนสมัยเป็นหนุ่ม มาปลูกผักอยู่ที่ค่าแรงมื้อละ200อยู่ไอ้ปีนังตงไห่ อยู่ปีนัง จากนี้ไปประมาณ160โลอะ ปีนัง ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆสโมสรเป็นห้างนี่แหละ ตอนนี้เขาปิดอยู่ตอนนี้ คล้ายๆว่าเป็นห้างสรรพสินค้า แหล่งท่องเที่ยวเขาเจ้านี่แหละ เนี่ยจะเป็นโค้ง โค้งอยู่ซ้ายมือไปจะเป็นลานอีเฮด ลานใหญ่ลานอีเฮด รถ แล่นหลายกันนะรถไทยก็แล่นหลายกันนะแบบงานเขาหลายอยู่ อีเฮดโอเวอร์แลนด์ งานเขาเจ้าหลายอยู่ อีเฮด คือว่าเข้าไปแล้วหัวหน้า <coughs> จะหันกล่องมาบัง เป็นคือหมู่บ้านแบบนี้ บ้านเพิ่น หมู่บ้านติดๆกันนะ หมู่บ้านจัดสรรนะ นี่ก็จะเป็นลานดีเฮดทางคนจอดเต็มอยู่ งานบ่หลายบ่ช่วงนี้รถก็จอดหลายแท้ ก็จะเป็นหมู่บ้าน สัตว์หมู่บ้านประมาณนี้แหละ เอาก็เลี้ยวซ้ายนะพี่น้องบัดนี้ ตรงไปก็จะเข้าหมู่บ้านเพิ่นคือเก่านั่นแหละ ตรงไปก็ได้ไปตรงไปบ่ได้ ต้องเลี้ยวซ้าย โอ้ รถหนักขึ้นโน่นนี่เด้อเนี่ย แต่หนักอยู่ ของ20 ตันอยู่ รวมๆก็40 ตันละ แต่หนักอยู่ ขึ้นโน่น เกียร์หาละ ขึ้นได้ว่าเกียร์หา วัดเราจะ1,100ขึ้นได้สบาย บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องแบบว่า ธรรมชาติแบบว่า กันหลายคือกันนะ สังเกตเบิ่งแล้วเพิ่นแบบ ธรรมชาติน่าจะหลายกว่าบ้านเฮามั้งเพิ่นบ่ค่อยมีโรงงานบ่ค่อยมีนี่ เขาบ่ค่อยนิยมไปสร้างโรงงานกันอยู่นี่ มาเลสิงคโปร์นี่เพิ่นจะให้ผลิตอยู่ไทยสิแหละ แต่ส่งของมาบ้านเพิ่นจังซี้แหละเพิ่นสิบ่ยอมให้มีขยะมีมลพิษบ้านเพิ่น เกียร์หกเกียร์หกขึ้นบ่ได้ ใส่เกียร์ห้าคือเก่า ขวามือก็จะเป็นร้านตู้เย็นเขาเจ้า ตู้มือตู้ห่วงเอตู้ คอสโก้ โอ้หลายยี่ห้ออยู่นี่เต็มอยู่นี่ละ งานรถไอ้งานตู้เย็นเพิ่นร้านเนี่ย ส่วนมากจะบรรจุไม้ จุไม้ยางพารา บรรจุยางพาราขามานี่แหละ บัดนี้ข้างหน้าจะเป็นตัวที่ได้บัดนี้ เขาเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้ สิไปลาด ที่ผมจะไปยกตู้นี่ซื้อร้านใน ซินฮอกซุน ร้านซินฮอกซุน สิไปยก ร้านตู้ไปแล้ว ตู้เย็น หาดใหญ่เคเคกรุ๊ป แรงงานของโอเวอร์แลนด์ นี่เป็นสามแยกตัวที เขาเลี้ยวขวาไปก็ได้เขาเลี้ยวซ้ายไปก็ได้แต่ว่าผมจะเลือกเลี้ยวซ้ายไป เพราะว่าทางเขานะมันจะกว้างกว่ามัน จอดรถสะดวกกว่าเพื่อว่า ติดเบรก ถ้าเกิดติดเบรกก็ที่มีหม่องจอดจังซี่แหละ เลี้ยวซ้ายไป ร้านโซฮิน ร้านซูนฮิน โซฮิน ร้านขายของครับ ตรงไปข้างหน้าก็จะไปส้นตัวถนนตัวนั้นแหละที่ว่า ถ้าตรงไปข้างหน้าพุ่นนะแต่ผมจะเลี้ยวขวาเนี่ย ตรงไปข้างหน้าอีกมันจะไปทะลุถนนเส้นนั้นแหละถนนที่ว่า เขาห้ามให้รถไทยแล่นนั่นแหละ เป็นทางด่วนทางหยังกับเจ้านั่นแหละ แต่จะมีปั๊มน้ำมันมีหยังอยู่หั่น ผมแนมเห็นอยู่ ใกล้ๆกันแต่ว่าเขาบ่ให้แล่นถ้าแล่นมากก็น้อยเดียวก็ฮอด แต่รถไทยมันบ่ให้แล่น บังคับให้แล่นเส้นนี้ อันนี้ผมก็จะเลี้ยวขวาเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็จะเลี้ยวขวา อัญญาโอ้404เพิ่นถือ404มาหลายตัวอัญญา วันโล400 404อันกันเนี่ยมันถือมาหลายอยู่ บริษัทเนี่ย รถหลายมีแต่รถยุโรปเลย <coughs> สังเกตเห็นมีแต่ยุโรปเท่านั้นเลย ผมก็เลี้ยวขวามาแล้ว ขนาดซ้ายมือเขาจะเอิ้นสโมสรนะพี่น้องแบบขายข้าวขายหยังนี่แหละแต่ผมบ่เคยซื้อกินดอก คนไทยก็เคยมาซื้ออยู่มั้งขนาดก็เคยซื้ออยู่เพราะว่าเห็นเขาเจ้าว่ากันจะว่าเป็นสโมสร ไปขายของ ขายกับข้าวขายเครื่องดื่ม ที่เห็นสังกะสีเขียวๆนี่เป็นนี่สีฟ้าๆนี่เป็น ไอ้นี่ อิหยังอ่ะ หม่องซ่อมรถอู ย่งหมิง ย่งหมิงมาเลเซียย่งหมิงมาเลเซียสาขาบูกิต ผมเคยเข้าไปถามอะไรอยู่กะ พอๆกันกับบ้านเฮานั่นล่ะ บ่แตกต่างกันดอก เลี้ยวขวาเข้ามาในซอย ถ้าเกิดตรงไปข้างหน้าโค้งอะพุ่นก็ทะลุเส้นสามแยกที่ว่าผมเลี้ยวมาเมื่อกี้แหละตัวที่นั่นแหละมันจะเป็นวนอยู่ แต่ผมยกตู้นี่อยู่ขวามือข้างหน้าเนี่ยลานสินนกซุน บรรยากาศบ้านเพิ่นก็เงียบสงบดี เบิ่งแล้วบ่ค่อยวุ่นวายปานใดดอกมันล่ะ มาเลเซียนี่ เงียบสงบเด้ บ่วุ่นวายมันคือหรือว่านอกเมืองบ่จัก อันนี้ผมจะเลี้ยวเข้าไปแล้วจะเลี้ยวขวาเข้าไป ซินฮอกซุน เนี่ยรถท็อปเพิ่นนะรถท็อปเพิ่นเห็นบ่นั่น เขาก็เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย เขาก็สิเสียเงิน20 บาทให้เพิ่น จะจัดให้ผม พี่น้อง ผมก็จะโพสขาสร้างไว้เลย โพสตัวแมนบ่ผิด โพสสลักล็อกตู้ไว้เลย เดี๋ยวสิลืม สลักอยู่4 ตัว ผมปลดสลักไว้เลย เดี๋ยวสิหลงอีก สลักล็อกตู้ เขาก็เลื่อนมาสิ ปั๊บ ปลดล็อกสี่หูไว้ เดี๋ยวผมจะยกรถท่อลอย โอเค เดี๋ยวแจ้งตู้แจ้งมันก่อน 713958บังทะเบียนมาเลเซียใช่ไหม ทะเบียนมาเล
Ha, begitu.
มาเลมาเลมาเล
Ramai.
ยกให้มาเลเซีย มาเลเซียขั้นได้มาอยู่บ้านเนี่ยได้ใบยกตู้มาแล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดเนี่ย มาเลเซียไม่มา ทางหน้ามีบ่ ย่างไปเบิ่งก่อน มาเลเซียบ่อยู่บ้านเนี่ย จั่งใดล่ะพี่น้องเอกสารจะไว้ไสน้อบัดนี้ เรียบไปเสาไฟฟ้านี่บ่เอกสารเนี่ย คือบ่เห็นมาแล้วเนาะ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นทะเบียนมาเลแล้วบัดนี้ เพิ่นจอดนอนถ่ากระโดดแล้วว่าเนี่ย แต่นอนหลับโอ้รถเบนซ์แล้วเนี่ย เบนซ์ FM โอเครอนานไหม
Ah, okay, yes, thank you.
โอเค <laughs> รถรอรถรอ ใครเป็นประเทศเพิ่น มาเลเซีย ผมจะไปยกตู้ที่บ้านนี่พี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายอยู่แล้วรถทับผาแล้วบัดนี้ เซ็นเซอร์ผมมันเตือนนะพี่น้องตอดตอดตอดอยู่เนี่ยมันแบบว่ามันลมบ่เต็มปานใดหางแบบว่า แต่ลมมันน่ะเต็มมาแหละแต่ว่าเซ็นเซอร์มัน จะซ่าหน่อยนึงไอ้ตัวหางแต่ว่าตัวลูกไอ้ตัวแม่ อันเต็มดีอยู่ ขึ้น10บ่ขึ้น10ปอนด์อยู่10บาท เหมือนรถท็อปเพิ่นน่ะ ท็อปเพิ่น แล้วเจเจใส่น้อยเนาะ ค่าดอกหลาย เดี๋ยวผมจะเอาตังค์ให้เพิ่น20 บาทก่อนค่ายกตู้ค่านี้ เป็นนั้น ทำหนอทำเนียมประมาณนี้แหละ ต้องบอกแล้วพี่น้องบ้านเฮาก็มีกัน น้ำจิตน้ำใจกันไปค่ากาแฟกันไป บ่เป็นหยัง โอ้ขึ้นรถท็อป ขึ้นรถท็อปเลย เอิ้ง รถไปเลย โอเค อ่ะ เจ้า F12 308ไอ้ยักษ์ขาว คือมันยักษ์ขาวเลยขั้นเนี่ย เพิ่นมีนามหน้าว่ายักษ์เพิ่นมีนามว่ายักษ์ขาว ขับขี่ปลอดภัยตลอดรอนฟังแม่นั่ง แล่นขึ้นเหนือลงใต้ก็ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อนี่นะ ถ้าฟังเสียงแต่เด้อพี่น้อง ถ้ามันบีบแป๊กอยู่ถ้าบีบแป๊กแป๊กแสดงว่าถอยอีก ถ้าแป๊กตัวนึงก็เดินหน้าน้อยนึง อ้าวยกตู้แล้ว บ่นักดอกบ่นักดอก ไป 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 มันยกตัวให้ ยกตัวให้มาเลเรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จงานเราแล้ววันนี้ เบิ่งถ่ายพี่น้องมึงก่อน แต่แป๊กกับสัญญาณหยุด อ้าวแล้วก็บ่ล้อลงเนี่ยเราเริ่มแล้วเนี่ยรถตู้หนักเนี่ย เราจิลงเนี่ยพี่น้องเนี่ยเราบ่ล้อลง ยุบบ่ ยุบอยู่ จบดินมับอยู่ ก็ตามกันได้ นึกว่าจะบ่ลงก็จะเกียงแน่สันดอก ยกตัวเรียบร้อยพี่น้องเสร็จภารกิจมื้อนี้ หาพักผ่อนตามอัธยาศัย มื้ออื่นพุ่นละ19 โมง 10 โมงพุ่นละจะได้ยกตัวอีกมื้ออื่นเพราะว่าได้งานกลับมื้ออื่น ผมน่าจะประมาณคิว 2คิว 3นี่แหละ จังได้ขอจบคลิปไว้แค่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ผู้ที่มารับชม ผู้ที่มาฟังเสียงจมให้ฟัง <laughs> มื้อหลังก็มาจมมาละมื้อหลังก็มาฟังจมอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มติดตามช่องโบ๊ะสกลสายบรรทุกเด้อ จะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งสิละ เพื่อถ้าได้ไปลงไปลาวไปเขมรไปพม่าก็สิได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ว่าบ้านเพิ่นเป็นจังได แต่ว่าธรรมชาติบ้านเพิ่นคือบ้านเฮาบ่ หมู่บ้านคนแบบจังได คล้ายๆกันบ่ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนทุกคน สวัสดีครับผมครับ บาย